รายงานที่สะท้อนการปฏิบัติงาน เพื่อเข้ารับรางวัลคัดเลือกบุคคลเพื่อรับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2565 ว่าที่ร้อยตรีหญิงลักขณา ยี่สุ่น ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี ปฏิบัติงานด้านการสอน ประจำห้องเรียนยีราฟ หรือห้องบุคคลออทิสติก 2 และปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี หน่วยบริการท่าวุ้ง รายงานผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 คุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 1 พฤติกรรมประจำตัว ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนที่คิดว่าดีต่อทั้งตนเอง ผู้ร่วมงาน หรือบุคคลต่างๆที่ได้อยู่ใกล้หรือพบเจอกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี มีกิริยาสุภาพ มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ปฏิบัติงานกับผู้อื่นได้ด้วยใจรัก มีการเสียสละ มีการอุทิศตน ข้าพเจ้าคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนหน่วยงานเป็นสำคัญในการปฏิบัติงานต่างๆ รวมถึงการมุ่งมั่นใส่ใจในการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตัวชี้วัดที่ 2 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสติปัญญา ข้าพเจ้ามีการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา ทั้งเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้เทคนิคต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาตัวเด็ก และการนำมาพัฒนาทักษะชีวิตของตนเอง ในเรื่องของการนำความรู้ที่ได้นั้น มาบูรณาการเข้ากับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่คิดว่าเหมาะสมและสามารถพัฒนานักเรียนได้ รวมไปถึงการหาเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยบูรณาการในการเสริมสร้างทักษะต่างๆให้กับนักเรียน มีการกระตุ้นพัฒนาการต่างๆ ในเรื่องของทักษะชีวิตให้นักเรียนได้โดดเด่นและ ตัวชี้วัดที่ 3 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ในทุกๆสถานการณ์ ด้วยความที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธง่าย ทำให้เป็นผู้ที่รับฟังผู้อื่นได้มาก มีการใช้เหตุผลที่ดี มีการทำงานในเชิงบวก ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนเป็นรายบุคคล โดย การยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อให้พัฒนาผู้เรียนครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านอารมณ์สังคมสติปัญญา โดยที่ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ตัวชี้วัดที่ 4 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้ามีการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆของนักเรียน ในลักษณะของการทำฐานข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล โดยการเก็บข้อมูลต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ตัวชี้วัดที่ 5 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคม และสัมพันธภาพ ข้าพเจ้ามีการประพฤติยึดหลักตามระเบียบความดีในหน้าที่ของการปฏิบัติงานของข้าพเจ้า ในการเป็นหัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี หน่วยบริการท่าวุ้ง ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งต่อคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงการเข้าร่วมชุมชนหน่วยงานต่างๆ มีการดำเนินงานของหน่วยบริการอย่างดี ทำให้สัมพันธภาพเป็นไปอย่างราบรื่นและดีงามกับทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กร ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่ 1 การวางแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้ามีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างชัดเจน เป็นไปตามแนวทางหลักสูตรของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ โดยการนำมาประยุกต์ใช้บูรณาการให้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ ครอบคลุมทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศเชิงบวกให้กับนักเรียน มีการสร้างแรงจูงใจ เสริมแรงให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และกระตุ้นในการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 3 การใช้สื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้านำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนโดยการบูรณาการให้เหมาะสมกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 การวัดและประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตนักเรียน ข้าพเจ้ามีการนำการวัดและการประเมินผลมาใช้ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อมูลสารสนเทศความก้าวหน้าของพัฒนาการและพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 รางวัลหรือผลงานนักเรียนและครูที่เกี่ยวข้องกับการสอนทักษะชีวิต นักเรียนที่ข้าพเจ้าสอนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งทางด้านเด็กดีสีเขต 6 การแข่งขันสเปเชียลโอลิมปิก และผลงานต่างๆที่มีการให้เด็กพิการได้เข้าร่วมการแข่งขัน ข้าพเจ้าพยายามส่งเสริมผู้เรียนให้ได้เข้ารับการแข่งขันในทุกๆด้านที่มีการเสนอชื่อเข้ามา และในการเป็นหัวหน้าหน่วยบริการท่าวุ้ง ต้นแบบในการเป็นหน่วยงานศึกษาดูงานของจังหวัดลพบุรี รวมถึงข้าพเจ้าได้รับรางวัลข้าราชการครูดีเด่นประจำปีการศึกษา 2565
อันสิทธิมนุษยชนข้อใดเล่า จะเทียบเท่าสิทธิการศึกษา ประกาศก้องต้องให้ความเมตตา เสมอหน้าหนวกใบ้ไม่เว้นเอย